อ่ะไปฟังคุณทักษิณด่าลูกตัวเองครับ
เงินไปแจกไปเลยเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน การกระตุ้นเศรษฐกิจไม่เอาเงินไปจ่ายเอาเงินไปแจกไปเลยเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน นะถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกเขาจะใช้วิธีการที่สร้างเศรษฐกิจใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันแข็งแรงแล้วก็ให้ ท่องเที่ยวมันกลับขึ้นมา
อันนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งเองนะที่ผมเห็นด้วยคุณทักษิณเลย <laughs> ที่คุณทักษิณออกมาด่าลูกตัวเองตรงที่อยู่ใต้ศีรษะคุณทักษิณนี่แหละนะครับว่าการไปแจกเงินนี่มันปัญญาอ่อนเอาเงินไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจดีกว่าคือเงินสมมติแสนกว่าล้านนี่ถามว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอะไรได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ เออ อืม
แสนกว่าล้านคุณรู้ไหมว่าสามารถที่จะสร้างรถไฟฟ้าเนี่ย ทั้งสายเนี่ย
ค่ะ
ได้หนึ่งสายครึ่งคือสายหนึ่งเนี่ยใช้เงินประมาณ แปดเก้าหมื่นล้าน
คุณพูดแบบนี้เพราะคุณเป็นคนกรุงเทพคุณไม่เห็นใจคนจน
รถไฟฟ้าสร้างภูเก็ตสร้างที่ไหนก็ได้
คนพิการ คุณไม่เห็นใจพวกเราที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
เอาไปใช้อ่าหนึ่งในโครงการที่ผมเห็นด้วยเลยนะคือโครงการรถไฟยี่สิบบาทตลอดสายทุกเส้นเนี่ยนะครับก็คือรวบรวมเงินเนี่ยไปซื้อสาธารณูปโภคพวกนั้นเนี่ยกลับมา
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
พอซื้อกลับมาแล้วเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ในราคาถูกเป็นการลดภาระ
อืม ใช
หนึ่งลดภาระของประชาชนในการต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการสัญจรไปมาสองเป็นการลดปัญหาการจราจรด้วยเพราะคราวนี้เนี่ยคนที่ใช้รถก็จะอ้างว่า
่ ค่ะ
ค่ารถไฟฟ้าแพงไม่ได้แล้วขับรถไปน้ำมันพอๆกันพอรถไฟฟ้ามันเหลือยี่สิบบาทอันเนี้ยผมเห็นด้วยทำไมไม่เอาเงินไปใช้อย่างที่คุณ
อืมอืม อืม
ทักษิณพูดว่าเอาเงินไปใช้ในการจะกระตุ้นเศรษฐกิจไปสร้างให้มันต่อเป็นเรื่องของเงินการที่เอาเงินไปแจกเนี่ยเป็นเรื่องของคนปัญญาอ่อนซึ่งปัญญาอ่อนจริงๆการที่เอาเงินมาแจกเนี่ยแล้วคนรับเองเนี่ยก็คือคนไทยเราก็ไม่เรียนรู้อ่ะก็คือ
ค่ะ อืม
เขาเอาเงินมาแจกก็พร้อมที่จะแบมือรับเงินซึ่งเป็นเงินที่ลูกหลานคนไทยก็ต้องร่วมกันใช้หนี้แต่แน่นอนว่าคนที่เสียภาษีเนี่ยมันมีไม่ถึงครึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องแบกรับหนี้จำนวนมหาศาลเนี่ยมีจำนวนหนึ่งแต่ถ้าไปพัฒนาอย่างที่คุณทักษิณพูดเนี่ย
ค่ะ ใช่ อืมอืม อืม
เอาไปสร้างโรงพยาบาลใหญ่ๆตามหัวเมืองเนี่ย ได้ตั้งกี่โรงนะครับเงินขนาดเนี้ยสมมติโรงพยาบาลใหญ่ๆเลยนะโรงพยาบาลละหมื่นสองหมื่นล้านเนี่ยก็ได้ประมาณ
อืม อืม
หกเจ็ดโรงพยาบาลแล้วมันสามารถจะไป
อืมอืม
กระตุ้นหนึ่งคือศักยภาพของคนคุณภาพชีวิตของคน ถ้าไปพัฒนาเรื่องของรถไฟฟ้าเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจได้นะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการแจกเงินซึ่งแจกกันไปเรียบร้อยแล้วเข้ากระเป๋ากันไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ